เออไม่ใช่ค่ะประวัน เอามาอ่านแต่คอมเมนต์ที่ไม่ ไม่ดีที่คอมเมนต์ที่เขาด่าอืมที่คอมเมนต์ที่ชื่นชม ไม่เห็นขอบคุณเขาเลยขอบคุณอยู่อืมขอบคุณกระบอกด้วยนะคลิปก่อนๆที่อ่านคอมเมนต์มาดีอืม ตอนจบคลิป ก็บอกขอบคุณแฟนคลับสุขุทุกคนที่เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจที่เขามากดไลค์กดแชร์ที่เขามาติดตามอืมที่เขามาหักที่เขามาหอมที่เขามาด่าที่เขามาฟัง ขอบคุณมือสุขุทุกคนอืมทีนี้ ขอบคุณเมิดพี่น้องเอ้ยอืมยังพูดมันไม่อย่างไรหรอกอืม แดกโท แดกอิ่มแล้วกับเก็บกวาดเฮียน จบอืมติดตามกันคลิปใหม่ต่อไปตัวเออ เลือดจะไม่แต่ง กระดาษที่สู้กับแมลงมา อุ้ยลืมกินวาซาบิ วาซาบิวาซาบิ นี่นี่นี่มา เมื่อเรา ลืมขายครีม ครีม หน้าสวยหน้าใสหน้าขาว เวลาอยากซื้อฝาหาอืม สมัยก่อนนั้นพูดหน้าดำอืม หน้าดำครับ พอมาใส่ครีมที่ขายเนี่ยหน้าขาวอืม เป็นฝ้าหน้าดำๆหาย ต้องใส่เป็นประจำด้วยอืม ใส่เป็นประจำ นี่ท่านคำว่ายาย ใช้กินอยู่ทำไมหน้าดำจัง อันที่คลิปหน้าดำๆน่ะ คลิปเก่าคลิปเก่าอืมคลิปหน้าขาวๆคลิปใหม่อืม สั้น ฉันคลิปได้เห็นหน้าดำๆคลิปเก่าแล้ว คลิปหน้าขาวๆนี่คือขาวจะโผล่คลิปใหม่ อืม ครับ พี่ยิ้มหลังไปไปสนีย์ ไปส่งของ ไปส่งของที่ไปรษณีย์ ไปไปรษณีย์แล้วเราก็สรวจไปส่งของแฟนคลับ ครีมนี่แหละ รวดไปส่งที่บ้านเพิ่นเพราะมันอยู่ใกล้ไง ผู้ใดอยู่ใกล้บ้านยายชมพู่นะ คุณสามีสิขี่รถพาเมียเอาครีมไปส่งหมู่เพิ่น อืม แต่ผู้ใหญ่อยู่ไกล ไปส่งไปรษณีย์เอา เมื่อวานไม่ได้ส่ง เมื่อวานวันจันทร์อืมไปนั่น Queen Birthday อืม วันเกิดของพระราชินี Queen Birthday ไปรษณีย์เป็นปีบัดนี้พอกหางหมูบัดนี้เห็นบ่อืมบัดนี้มื้อนี้ก็สิไปส่ง ไปส่งไปรษณีย์ส่งแล้วแล้วกับสิรวดไปส่งให้แฟนคลับอยู่บ้านเพิ่นอืมเก็บบักนาวไปฝากเพิ่นพร้อมอืม บักนาวหลายครับนาวเฮียนอ่ะ เนื้อยังไงหนู อ่านต่ออ่านต่อ มาแต่เราก็ไม่หรอกอืม ไม่จ้ะไม่จ้ะไม่จ้ะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่มือเดียว ทั้งกินทั้งอ่านมวนนี่เนาะรู้จักไหมบ้างอืมมวนจะบอกให้ ยายหยกบอก ยายหยกลาวีส้มเกิดบ่นามสกุลไหมส้มเกิดไม่ใช่ส้มหยุดนะ ส้มหยุดมาแม่นบอกส้มเกิดบ่นามสกุลบ่นามสกุลส้มเกิดว่าซั่น <laughs> ดีจะบอกว่าว่าส้นเกิด <laughs> นามสกุลยังก็ ยายหยกละวีส้นเกิด <laughs> ไม่ใช่ส้นตีนนะส้นเกิบ <laughs> ส้นตีนมันแรงไปต้องส้นเกิบบ่เดี๋ยวดูสินี่ ยายหยกมโนยายหยกมณีส้นเกิบ วัน คนมาจากไหน ยายส้นเกิบ น่าสงสารมหาเศรษฐีพันล้าน จังมีเมีย แฟนคลับส่งข้อความมาเดี๋ยวก่อนข้อความมาก่อนอันนี้ก่อน น่าสงสารมหาเศรษฐีพันล้านจังมีเมียตะกะตะกามทุเรศ ทุเรศยายมากทุกวันนี้ ทุกวันนี้ เมื่อตอน เมื่อตอนเนี่ย เมื่อตอนเด็กเคยได้ยินที่เขาว่าเนี่ยบ้านนอกเข้ากรุงตอนนี้เข้าใจแล้ว ชัดจริงค่ะ <laughs> ต้องมาสงสารหรอก ต้องมาสงสารผัวข่อยดื้อ ผัวฉันนะรวยแล้วหล่อ รวยเวอร์หล่อเวอร์ด้วย ไม่ต้องสงสารหรอกผัวเยี่ยมพวก ดูดีถึงแสบ ไม่เมียดี ไม่ลูกดีอืมไม่เมียดีไม่ลูกดีอืม ครอบครัวอบอุ่น ถึงเมียจะกินแบบว่าตะกะตะกาม กินโซ่อืม กินโซ่อืมกินโซ่กินอยู่ผู้เดียว ชีวิตอิสระ ชีวิตอิสระเฮ็ดไปเลยผัวบอกอืม free country you want to do anything you do it ผัวบอกสิ free country make you happy you do it เพิ่นว่าจังซี่อืม no care อืม I don't care if you hate me I don't care ตุ้ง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  you hate me I don't care <laughs> เป็นสั้นอืม อืม บอกผัวบอก ชีวิตอิสระ ว่าต้องไปแก้ไม่ต้องไปสนใจผู้ใดที่ว่าจังใดก็ตามอืม ข่อยฮักเจ้ากับพ่อวางสิอืม ข่อยฮักเจ้ากับพ่อ อีกอย่างหนึ่งเจ้ากินซุปมกสุรตาสวยเจ้ากินโซ่อืม เจ้ากินโซ่ ผู้ใดเขากินกินโซ่ทั่วโลกซุมือนี่อืมเจ้ากินไปเลยอืม มาจังสัตว์อืมกินไปเลย กินให้คนคนที่สร้างเจ้านั่นอกแตกตายหลดนั้นสินะกินไปหลดเถ่าข่อยบ่ว่าข่อยบ่หักเงินข่อยหลายอยากกินหยังไปซื้อกินอืม อยากให้ยังเฮ็ด อืมเงินข่อยหลายข่อยดูแลเจ้าได้ คนอื่นมามาดูแลเจ้าได้เขา อืมมันจะข่อยได้ดูแลเจ้าได้ไปโซนานอืม อืม ผัวบอก อืม ผัวบอกไอ้ พอเริ่มภูมิใจ ไปใส่มาใส่พ่อมูพ่อพวกเมียข่อยเป็นยูทูบเบอร์อืม ซ่อนซื้อหยังอะซ่อนซื้อหยังอืม ชมพู่แสงจันทร์ นี่เพจกับชมพู่แสงจันทร์เพจยังผู้พากินไปเที่ยวบนบอกมูคนบอกญาติพี่น้องเออ แม่ข่อยเก่งแม่ข่อยฉลาด อืม อะไรเพิ่นมาจังซั่นอืม ข่อยเก่งไม่ข่อยฉลาดโอ้ขอบภูมิใจหลายอืมบางตอน สวยพร้อมเพิ่นว่าอายุห้าสิบแล้วยังสวยเซ็กซี่ อืม เออเด้ อายุห้าสิบเราสวยเซ็กซี่นี่เป็นไงบ้า อืม หนูสิให้เบิ้งกันเลย อายุห้าสิบเราสวยเซ็กซี่ อันนี้ใส่เสื้อผ้าได้กับถอดเสื้อผ้าสวยก็มี ปูนี่อีปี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 แซ่บหลายปูนี่อีปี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 แซ่บหลาย เป็นสั่นอืม จะบอกให้ อืมมันเป็นคนสอนลูกไง คนสอนลูกผัวรักผัวหลงพี่น้องเอ้ยอืม มา ต้องเห็นอย่างไรแดกโซ่อย่างเดียวพี่น้องเอ้ยอืม หนักแดกยังจะซื้อมากินอืมอันนี้ไม่ได้ซื้อหรอกอันนี้ของฟรีเพราะว่าลูกสาวเป็นผู้จัดการร้านซูชิไงก็เลยได้กินฟรี ตลอด ถาวรจนกว่าลูกสาวสิออกไปจากผู้จัดการจึงสิไม่ได้กินฟรีอืม นี่แหละเขาเอิ้นคนมีบุญคนมีบุญนะมันเลิศสมัยแต่งถึงนี้เดี๋ยวนี้อืม อย่าว่าบ้านนอกเขากรุงเด้อเห็นปะ ได้มาอยู่ต่างประเทศพร้อมเอออยู่ต่างประเทศสบายก็อย่างนี้ได้มาวุ่นวาย เออพี่น้องเอ้ยบ่วุ่นวายอยู่ต่างประเทศมันสบายอืมได้ไปเที่ยวทั่วโลกพร้อมเด้อืมไปเที่ยวอเมริกาไปเที่ยวยุโรป ไปเที่ยวยูเคอืมไปเที่ยวทั้งเอเชียไปเที่ยวมาหมดแล้วอืม บ่ไปแต่อิรักอิหร่านล่ะ อืมเนี่ย ไม่เอาเลยนะเรื่องจริงด้วยนี่ หัวบ่อาย มันภูมิใจของหนังไม่มีอ่าน ความสามารถสูงอืม เรือ ขั้น ขันผัวรับก็ได้นะ ยังพูดจะมาได้มาเฮ็ดกินฮอดทุกมือนี่ อืมเคยกินมาเมื่อมันสิเกือบห้าปีแล้วบอก สี่ปีกว่าแล้วอืม นี่ละคันลูกผัวรับไม่ได้นะไม่ได้เฮ็ดคลิป งั้นพวกมักเฮ็ดคลิปนะอืมแล้วผัวก็ว่าจะมาเฮ็ดคลิปจะเฮ็ดโลด แต่สิหายเจ้าไป ปลูกผักปลูกหญ้า หากบหาเขียดหา แง่หาไอ้ปอมหา ปูหา ป่าเขาบอกจะไปไปงานนอกบ้านอืมเขาบอกจะไป อืม ลีพวกอะ หาเมียไงอยู่บ้านแดกโซ่โลดมาเป็นหยังอืม ลี อยู่บ้านนี่แดกโซ่สบายเวลาไปเที่ยว เวลาไปเที่ยวไปอันไปกินแบบว่ากินอาหารร้านอาหารสิก็เฮ็ดคลิปเลยบ่เป็นไรบ่ว่ากันอืม ผัวข่อยอะแล้ว บอกให้ฝรั่งอ่ะเขามามาตีกันเนี่ยเขา free country แบบชีวิตอิสระ ก็ไม่ได้สนใจกันอืม เขาอยากเห็นอย่างเทพไปเลย อืม อืม มา อืมอะไรเนี่ย อืม